สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Doctor Idol by Asia Medicare Group Company รายการของเราเป็นรายการที่ส่งเสริมศักยภาพแพทย์ไทยสู่สากล วันนี้นะคะเรามาอยู่กับนายแพทย์อัครวินท์ ภูรพีระวงศ์ สาขาศัลยกรรมกระดูกและผ่าตัดส่องกล้องข้อเข่าข้อไหล่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลสวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาพบกับอาจารย์ออฟนะคะ
ครับผม
ที่เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องปวดไหล่อย่างไรถึงต้องรีบมาพบแพทย์อย่างนี้ค่ะค่ะคุณหมอออฟคะ ปกติโดยตอนนี้ค่ะเราเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าเราวัยทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมกันอย่างง่ายๆมากเลยซึ่งหนูก็ยังเป็นอยู่เลยอเล็กก็เป็นอยู่แล้วก็อยากจะถามว่าอาการปวดไหล่อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อือฮึ ครับผม ครับผม อ๋อครับก็อาการปวดไหล่นะครับก็จริงๆข้อไหล่ของเราเนี่ยมันเป็นข้อที่ค่อนข้างซับซ้อนนะเพราะว่ามันมีเรื่องของพิสัยการเคลื่อนไหวที่มากมากที่สุดในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นสาเหตุต่างๆมันก็คือจะออกมา
ค่ะ อ๋อ
ได้หลากหลายนะครับก็อาจจะมีได้หลายสาเหตุแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ หมอจะแบ่งคร่าวๆก่อนเลยหมอจะแบ่งตามอายุเป็นกลุ่มคนอายุน้อยและกลุ่มคนอายุมากนะครับ
โอเคค่ะ
ครับโดยกลุ่มคนอายุน้อยอย่างพี่อเล็กซ์อย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้งานที่มากเกินไป overuse หรือว่าเป็นพวกนักเล่นกีฬาที่ต้องมีการขว้างปาหรือว่าเป็นลักษณะเป็นเหมือนที่ต้องทำ
อื ม
overhead activity เป็น
ค่ะ
กลุ่มนักแบดปีนผาหรือพวก weight training
อ๋อ
พวกนี้จะมีปัญหาในเรื่องของเส้นเอ็นหัวไหล่ได้ หรือในกลุ่มอย่างที่พี่อเล็กซ์เป็นก็คือในกลุ่มที่เป็นเหมือนออฟฟิศซินโดรมนี่ก็เกิดจากการนั่งทำงานในนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการปวดไหล่ใช่ใช่
นานมากเกินไปใช่ ค่ะ
และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เวลามีการปวดไหล่เนี่ยจะค่อนข้างซีเรียสมากกว่าคือกลุ่มคนที่อายุเยอะมากกว่าสัก40-50 ปีขึ้นไป
อืมค่ะ
ครับผมในกลุ่มนี้เนี่ย เส้นเอ็นของคนเรามันจะเริ่มมีอาการเสื่อมเนาะก็จะมีอาการแบบเปื่อยได้ง่ายกว่าคนอายุหนุ่มสาว
ค่ะ
นะครับเวลาที่เราไปยกของหนักๆไปกระชากอะไรนิดหน่อยมันจะเริ่มมีอาการปวดไหล่ขึ้นมา
ใช่เราจะรู้สึกแบบเสียวแป๊บๆในจุดนั้นหมายถึงว่าตัว
อ่า อ่า
ในด้านกระดูกหรือว่าอะไรเงี้ยเริ่มเสื่อม
ใช่ อ่าใช่ใช่ก็คือมันก็จะมีอาการปวดไหล่เนี่ย สาเหตุของคนอายุเยอะนี่ก็จะเป็นคนละกลุ่มกับคนอายุน้อยนะครับเขาอาจจะเป็นได้ตั้งแต่ไหล่ติดแข็ง
อ๋อ
เส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดหรือแม้กระทั่งเป็นข้อไหล่เสื่อมก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ข้อไหล่เสื่อม ก็คือถ้าพูดถึงว่าอายุน้อยกับอายุเยอะสาเหตุที่เกิดเนี่ยต่างกันอย่างสมมุติว่าเราอายุน้อยอยู่แล้วก็คือจากการที่เราแบบอาจจะเป็นแบบเล่นกีฬาหรือว่าแบบ
ใช่ครับ
overuse มาเกินไป
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
แต่ก็คือในกลุ่มของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะวัย40
ครับ
up
40 50 up
40 50 up โอเคก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเริ่มเสื่อมแล้วก็เลยมีไหล่ติดนั่นนู่นนี่โอเค
ใช่ อ่าใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะคุณหมอออฟแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจาก2 generation ที่เราได้คุยไปเมื่อกี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วอาการแบบไหนที่เราปวดไหล่แล้วเราต้องรีบมาพบแพทย์อะคะ
อ๋อครับก็
พอมีทรายจะบอกทางผู้ชมทางบ้านไหมเอ่ย
ใช่อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ดีมากนะครับก็โดยมากเนี่ยอาการปวดไหล่ที่หมอจะ concern เนี่ยคืออาการปวดไหล่ที่ไม่ดีขึ้นภายใน1เดือนนะครับหลังจากที่เราลดการใช้งานของหัวไหล่เราแล้วเนี่ยกินยาแล้วลองทำอะไร
อืม
ลด activity ลงแล้วเนี่ยอาการปวดไหล่ยังคงอยู่เกิน1เดือนเนี่ยอันนี้แนะนำให้รีบมาพบแพทย์แล้วก็หรือว่าในคนที่สูงอายุแล้วเริ่มสังเกตว่ายกไหล่ได้ไม่สุดนะครับหรือว่าเป็นลักษณะเหมือนเอื้อมไปล้วงกระเป๋าไม่ได้หรือติดตะขอเสื้อในไม่ได้
อ๋อ หรือเขาเรียกแบบไหล่ติด
เริ่มมีอาการไหล่ติด
เลยค่ะค่ะ
นี้ก็เป็นอันที่2นะครับผม
ค่ะ
ส่วนอันที่3เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของเวลาขยับแล้วมีเสียงในข้อไหล่มีดังคลิกและร่วมกับมีอาการปวดด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเวลาที่เรานอนเนี่ยนอนตะแคงนอนทับไหล่ข้างนั้นไม่ได้ปวดมาก
อ๋อ
สี่สัญญาณนี้ก็คือจะเป็นสัญญาณค่อนข้างอันตรายว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับภายในข้อที่ไม่ใช่เป็นแค่กล้ามเนื้อหรือพวก muscle
ไม่ได้เป็นแบบ
office syndrome ธรรมดาธรรมดา
อ๋อไม่ได้เป็นออฟฟิศซินโดรมธรรมดา
ใช่ครับ
ค่ะนี่ก็คือ4สัญญาณอันตรายนะคะที่ถ้าเรามีอาการเหล่านี้แล้วรีบมาพบแพทย์กันได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอหลังจากที่เราทราบเขาเรียกว่าสัญญาณอันตรายต่างๆไปแล้วแล้วตัวข้อไหล่ที่ติดอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะอันนี้ข้องใจมากเลยใช
อ๋อครับก็ข้อไหล่ติดก็คือเป็นโรคที่พบได้ค่อนข้างบ่อยนะครับยิ่งในคนที่มีอายุเยอะโดยมากเนี่ยมันจะพบในผู้หญิงที่อายุมากกว่า40ปีขึ้นไป
่ อ๋อ
หรือว่ากลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานไทรอยด์
อ๋อเกี่ยวข้องด้วย
หรือว่าโรค ใช่พวกนี้คือเรียกว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ มีโอกาสไหล่ติดมากกว่าคนทั่วๆไป
อ๋อมันจะเชื่อมโยงกันยังไงคะอย่างสมมุติว่าเบาหวานไทรอยด์แล้วก็ขึ้นมาสู่ตัวไหล่ติดอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ อ๋ออันนี้คือจากงานวิจัยมันยังไม่ได้มีสาเหตุที่มัน
แน่ชัด
แน่ชัดแต่ว่ามันจะเกิดร่วมกัน
อ๋อ
เกิดร่วมกับโรคพวกนี้ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุหัวไหล่หรือว่าหลังจากการผ่าตัดก็อาจจะทำให้เกิดข้อไหล่ติดได้นะครับซึ่งสาเหตุแต่ละอันก็
ค่ะ
จะไม่เหมือนกัน
โอเคค่ะ ค่ะคุณหมอออฟคะแล้วในส่วนที่เป็นแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วไหล่ติดเนี่ยเรามีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็การรักษาเรื่องของไหล่ติดเนี่ยมันก็จริงๆก็คือดูตามสาเหตุนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้เป็นแบบไหล่ติดเพียวๆเลยหรือที่เรียกกันว่า frozen shoulder เนี่ย การรักษาของเราเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น2เฟสเนาะคนไข้เขาจะมาเหมือนมาแบบระยะแรกเนี่ยเขาจะปวดเยอะแล้วก็เริ่มมีอาการติดที่หัวไหล่ก่อนระยะแรกเนี่ยเราก็จะ ให้ยาลดการอักเสบนะครับทั้งกินยาแล้วก็มีทั้งฉีดยาเข้าข้อไหล่นะครับรวมถึงการทำกายภาพในช่วงนี้ด้วย คีย์ก็คือลดการอักเสบให้ได้มากที่สุดแล้วก็รีบทำกายภาพเพื่อไม่ให้การเคลื่อนไหวของหัวไหล่มันเกิดติดมากขึ้น
ค่ะ
ส่วน
ก็อันนี้เป็น primary treatment โอเคค่ะ
ใช่ส่วนในกลุ่มที่แบบติดไปแล้วแล้วก็แบบติดค่อนข้างเยอะปิดเป็นหนักแล้ว
เป็นหนักแล้ว <laughs> เป็นหนักแล้ว
อันนี้เบื้องต้นก็ยังแนะนำเป็นการทำกายภาพก่อนนะครับหรือจะมีอาจจะมีฉีดยาเป็นกลุ่มสเตียรอยด์เข้าข้อไหล่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้ากลุ่มนี้แล้วยังไม่ดีขึ้นอีกยังติดมากแล้วก็ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เนี่ย ไม้ตายสุดท้ายของหมอเลยก็จะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ
ต้องมาถึงขั้นผ่าตัดกันแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับแต่ว่ามีส่วนน้อยนะครับที่ต้องถึงขั้นผ่าตัด
อ๋อ
ซึ่งในโรงพยาบาลของเรานะครับเกษมราษฎร์อินเตอร์เนาะเราก็ มีทุกอย่างครบนะครับผมตั้งแต่การให้ยานะครับมีทั้งฉีดยานี้เราก็มีทั้งสเตียรอยด์ตัว น้ำไขข้อหรือกระทั่งเกล็ดเลือดหรือ PRP นะครับ ก็สามารถฉีดได้นะครับผมรวมถึงเรามีทีมกายภาพในโรงพยาบาลนะครับที่สามารถสอนคนไข้ให้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหรือการยืดกล้ามเนื้อให้ถูกต้อง
อื
ได้นะครับ
ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเรามีครอบคลุมทุกบริการในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แห่งนี้ค่ะ
ครับ ใช่ ใช่แล้วก็ยังมีอุปกรณ์เครื่องมือของทีมกายภาพอีกต่างๆในการลดปวดแล้วก็เพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ในส่วนของหมอก็จะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องเนาะเราก็สามารถผ่าตัดส่องกล้องในส่วน
ค่ะ
ตัดเนื้อเยื่อตรงส่วนที่มันติดเนี่ยให้คนไข้เนี่ยสามารถขยับได้กลับมาขยับได้ในเวลา 1-2 วัน
อ๋อค่ะก็คือถ้าเราเทียบกับเมื่อก่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะในการผ่าตัดที่ไหล่ติดอย่างเงี้ยใช้เวลานานไหมคะถ้าเทียบกับปัจจุบันเทคโนโลยีที่เรามีอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อเทคโนโลยีในปัจจุบันก็คือใช้เวลาผ่าตัดไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องเนาะแผลมันก็จะเล็กนิดนึงก็จะมีแผลประมาณ1เซน
อ๋อ
3-4 ตำแหน่งแค่นี้ครับแล้วก็เวลาการฟื้นตัวค่อนข้างเร็วครับผม
1-2 วันก็สามารถกลับไป
1-2 วันก็สามารถกลับบ้านได้
กลับบ้านได้
ครับ
ถือว่าดีมากๆเลยค่ะที่เมืองไทยเรามีเทคโนโลยีที่ไฮเทคแบบนี้ซึ่งถือว่าต้อนรับต่างชาติในการมารักษาที่เมืองไทยมากยิ่งขึ้น
ครับผม ครับ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะก็อยากจะให้คุณหมอฝากนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่าของคุณหมอออฟเองนี่ออกตรวจวันไหนบ้างถ้าจะมาพบคุณหมอหน้าตาดีแบบนี้ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อย่างเงี้ยค่ะต้องมาวันไหนอะไรอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ ส่วนตัวหมอออกตรวจ เกือบทุกวันนะครับยกเว้นวันพุธกับวันเสาร์นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเวลานัดได้เลยนะครับผมที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลครับ
ค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆอย่างนี้นะคะที่บางทีอะไรก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้ววิธีการรักษาเงี้ยค่ะวันนี้ต้องเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ขอขอบพระคุณคุณหมอออฟนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณอเล็กซ์ครับ
แล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ